แล้วครับรีวิวคลินิกทันตกรรมสุขใจ ไม่ว่าจะทำฟันเด็กจัดฟันฟอกสีฟันหรือรากฟันเทียม บอกเลยครับว่ามาที่นี่ที่เดียวจบกับคลินิกทันตกรรมสุขใจอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร สวัสดีครับอยู่มุกรีวิวครับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่คลินิกทันตกรรมสุขใจพิกัดครับอยู่สี่แยกเมืองใหม่ตรงข้ามกับโรงแรมมุกธาราใครผ่านมาก็ต้องสะดุดตาครับเพราะบรรยากาศด้านนอกเป็นตัวอาคารสีขาว ดูโดดเด่นสะอาดตาทันสมัย โดยจุดเด่นของที่นี่ครับก็คือการดูแลโดยทันตแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขา ดูแลได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นรากฟันเทียมทำฟันเด็กจัดฟัน รักษารากฟัน หรือทำฟันปลอมทุกรูปแบบก็มีครบจบในที่เดียว มาดูเรื่องของเทคโนโลยีครับก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์แบบ3มิติที่แม่นยำเครื่องนี้แบบจ้าบครับเห็นกันถึงรากถึงโคนทีเดียว และที่ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับก็คือแก๊สหัวเราะหลายคนครับอาจจะยังไม่เคยได้ยินเป็นแก๊สหัวเราะที่เป็นเทคโนโลยีครับที่ช่วยให้คนไข้รู้สึกผ่อนคลาย สามารถลดความกลัวความเครียดระหว่างทำฟันและใช้การในคลินิกระดับสากลบอกเลยครับว่าเทคโนโลยีตัวนี้ถือว่ามีที่นี่ที่เดียวในอีสานตอนบนกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับบรรยากาศที่นี่สะอาดโปร่งสบายตา มีมุมนั่งรอให้เลือกหลายมุมครับภายในห้องทำฟันก็สะอาดเรียบร้อย อุปกรณ์ดูทันสมัยครบครันครับเข้ามารู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่แรกเลย คุณหมอก็ใจดีครับพูดคุยอธิบายขั้นตอนแบบเข้าใจง่าย แต่ก็รู้สึกถึงความเป็นมืออาชีพครับถ้าใครครับอยากมีรอยยิ้มที่มั่นใจพร้อมการดูแลจากหมอเฉพาะทาง และเทคโนโลยีที่ทันสมัยต้องมาที่นี่ครับคลินิกทันตกรรมสุขใจมุกดาหาร เปิดบริการทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มเสาร์อาทิตย์ครับตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มและวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับก็ตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มหรือโทรนัดจองคิวล่วงหน้าครับเบอร์โทร 0656419390 ถ้าคุณคิดจะทำฟันเมื่อไหร่ครับทันตกรรมสุขใจพร้อมบริการคุณด้วยใจ ให้ได้คุณไว้วางใจครับที่สี่แยกเมืองใหม่ตรงข้ามโรงแรมมุกธาราอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร